มาพี่น้องสวัสดีสบายดีตอนเช้า จ้าอีหยังดอกพี่น้องบลุงพุ่งพั่ว บ่มีนี่อัน แนวกินดอกจักสิมีหยังมีแต่ผักข่อยซื้อพี่น้องเอ้ยเต็มกระตงกระตายกลงดูเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
ซื้อแต่ผักได้มาสู่กินได้
เออ
อืม
เออพักแล้ว นี่ก็หมู
ซื้อแต่ผัก รอบก่อนนั้นซื้อแต่หมู ซื้อแต่ซีน
หาก็บ่ต้องส่งให้น้อง
รอบนี้มี <laughs> ขนม น้องเมฆ แล้วก็ผักแล้วก็ปิ้งตับลูกปิ้งไก่ลูก เออเพิ่นเห็นแครอทแล้ว เห็นแครอทแล้วนี่ได้นี่ เยอะแครอท แครอทลูกแครอท แครอท อ้าวดีใจบัดนี้ลุงเอาส่งมาใส่ให้น้องแม่นี่
ขาเป็นยัง
เอาลงพี่มาไปเตียงพี่ ซื้อแต่ผัก
เสเสียง
ซื้อผักก็เบิดหลายแสนเติบ อันนี้เครื่องปลูกอันนี้พี่น้องเอ้ยข่อยซื้อเครื่องปลูกอันนี้
เฮ็ดทั่วอะไรเงี้ย
เออเห็ดหัวข่อยเด้อ ข่อยซื้อในผักมา ข่อยอันมาปลูกมักสลีนำเลยเนาะ
ทั่วเอาทำนี้นะ มีเงินไก่อยู่ไก่บ่กินแล้ว
เอาปลาตัว อันนี้ยังบ่แม่นหัวอยู่บ่นี่
ไก่ด้วยสะ มันบ่สะดิ
หันมาทางนี้ก็น้องคิงเพิ่นหนึ่งปลาไว้เลยพี่น้อง ทำอาหารไว้ฐานสาวแล้วสาวมาแต่ตลาดเรียบร้อยสุกแล้ว ทางนี้เพิ่นก็คัดหมออยู่ สบายดี เอฟ ซี แน่คนงามอืมคนขยันของข่อยอัน อ่ะ เอามือกล้องอันนี้นะ มา ไปยืนที่มันสิแจ้งอันนั้นมันมืด
อืมอืม
เมื่อเขาได้ข้าวจี่พี่น้องเอ้ยมาให้ลูกให้หลานกินนี่ข้าวจี่ <coughs> ยังคาคอเหรอวะ
อืม
นี่กับนมข้น
มันคน
นมข้นพร้อม
แม่แม่
ได้แค่รอดแล้วหมอนี่
อืม
นี่ได้ขนมให้บักหลานนี่ถุงบักใหญ่เลย นี่ เออใส่ให้ลูกเลยเลย ได้ขนมให้ลูกข่อยนี่พี่น้องเอ้ยยำครอบแคบ
อืม
ให้ลูกให้หลาน
ตู้ก็เหี่ยก็บอกพี่
แม่ดอกยัง
มาลวกเลยเนาะ
ดอกแค่คมแม่สิดุลวกทีหนึ่งเอาอันน่ะออกทิ้งเอาถ่านใส่ไว้
อืม
นี่ลวกดอกแค่อันนี้ให้ข่อยนี่ ข้างหม้อ ดอกแค่นี่
อืม
ข่อยหมักกินได้พี่น้องเลย แล้วคนเขาใส่หมูสับอยู่ในนี้เนาะสับหมูสับวุ้นเส้นแล้วก็หนึ่งใส่กันกับอันนี้ บอกข่อยจะกินแต่แนวนี้หนึ่งอันนี้เลย
นึ่งแล้วก็ยำเลยบ่กินได้
เนี่ยคือที่ยากเกิดมัน
อันนี้ก็พัก พักก้านจองหนึ่งใส่กัน
<laughs>
เออมันไม่แกะให้พอมันคือแกะให้บ่
เออแต่ก็หมักบัวพอเป็นหมักลายในหมักในของปูน
ต้องจีนบ่
กินเด้อ
น้ำหยัง
ดูดูเรื่องนึงเด้อ
เอา ฮ่าฮ่าหัวสั่น
อืม
ฮ่าฮ่าเนี่ยเอา
น้องลูกยาบ่ กินวะ
น้ำพี่สาว
ฮ่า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  ซื้อมาพริกแห้งมาเอาพี่น้องก็ซื้อมาพริกอันนั้นมานะมันอันนั้น
อืม มะเขือแห้ง
ให้ยังทิ้งขัวใส่กระปุกเด้อทิ้งเด้อ มะเขือแห้งนี่ ขัวเลยตำใส่กระปุกไว้นี่ ซื้อตัวปิดขวดมันเรียบร้อย มักเล่นมักนาว ทงเนี่ยผู้ที่แสนหนึ่ง ทงพักนี่นะ กระเทียมนี่มันหมักเบิดไว้หลายซื้อมันหลายๆนะนี่ลูก
อืม
ศูนย์ หนึ่งพัก หนึ่งพักอันนี้น้ำ โอ้ยสึ่งลายเป็นสิเบิดบอก ข้างหมอก่อนไป
ลวกเลย
สิเออนะเออสิลวกสิลวกข้าง ลวกตัวนี้ก่อน
พน่าหิวแล้ว
เห็ดแก้วน้ำ
ไปกินเนี่ย
อืม
ผักหอม
ผักหอมพร้อม
ผักหอมเอาอันเก่ามาใส่ก่อนเด้อคิงเด้อผักหอมตัวเอามาแต่เฮือนอีแม่วาน
อืม
นี่กับปิ้งตับลูกสาวกับลูกชาย
อิหยัง
แมงแมงจุจีแม่นะ
อ๋อ
อืมอยากกินบ่ปิ้งตับนี่ อยากบ่ปิ้งตับนี่
บ่สดเลย
อืม ปิ้งไก่
กินไก่
เล็กน้อยเนาะ เบิดจุบ
อืม
โอ้ยเขาได้แมงจุจีเด้อผู้ใดอัน
อืม
เคยกินบ่นี่ถ่ายใกล้ๆดูในปลาลุงเบิ่ง
มาจุจี
มันคือ
อ่ะ
เปิดไพ่ดูค่ะเปิดไพ่ เออเปิดไพ่
อืม
นี่ แมงจุจีในกองขี้ควายนี่
เป็ดแฟด
แซ่บเด้อพี่น้อง อืมกินบ่เป็นดอกจ้ะ
กินสดได้สิแม่ หรือมันทอดแล้ว ทอดแล้ว
กินบ่ลูก มันสุกแล้วมันคือ อืม เด็กหน่อยคนหนึ่งไปจักแนวแซ่บนะ
อาชิมเบิ่งก่อน
เอ้า
กินกบกินอึ่งกินแย่ กินแมงกินกวาง
กินหอดแมงจุจีอยู่ในกองขี้ควาย เป็นไงได้ลูก มันมัน
น้องดาวลูกดาวพักเนาะ
มัน คือจิตเลย
โอเค
เปลือกมัน
อืม แนวกินผัวข่อยเนี่ย ของหมักข่อยแล้วขันซื้อเขาจีกับนมมานี่
กินบ่ เนาะ น้องลุงกินสับนี่แหละเบิดบ่เบิด อือหือ
อืมทำเด็กน้อย
วันนี้แม่เราก็มาล้างดอกแค
ปลูกต้นนี้ มันเปียก ดอกแคดอกแคดอกอันนี้ขมได้ลูก
อืม
ขมเป็นยาหวานเป็นลม นั่นแหละ มันสิลวกกิน มันมักกินขม
อืม ดอกมันใหญ่
เอาไว้ต้มจืดน้ำบอก บอกไปต้มจืด
อืม จืดเต้าหู้
เออเต้าหู้
บ่มีเต้าหู้
สิลวกได้ สิลวกอันนี้เอาไว้เนาะ
อืม ตัวอ่อนๆ
มันก็สิลวกคือกัน มันก็ส้มตำเนาะ โอ้ยเอาไว้นี่ ไว้นี่ลวกสักนิด เอาไว้หากินกับตำบักหุ่ง
อืม
เอาไว้ก่อน ลูกกินอยู่บ่ข้าวจี่ นะ
หน่อย
ไม่ใช่แม่ นั่นแม่ใส่
อืม ดอกแควะนี่แม่
ดอกแค่ขม
ดอกแคแม่ว่ามันขมนะ แม่แล้วมักกินขม อืมหันมาเบิ่งเอ้ยคิงคนขยันบัดนี้ ล้างทำความสะอาด ขอล้างถ้วย อืม เม็ดน้อย
เอ้ยนี่นี่ แซ่บเลย
บัดนี้แม่เราก็เอา
อ้าวมันยังนี่
ผักไปต้ม
เอาจกเอาจกที่ทำบื้อนี่
ลงไปต้ม
นี่ดีใจมันจะจกที่ทำบื้อ
แม่น เม็ดน้อย
อ้าวจกที่ทำบื้ออีกแล้ว
<laughs>
เอาจก
อืม
อืม
เอาผักลงไปต้ม
อืม
มันคืออันนั้นเด้ขนมเนี่ย
ให้มันยุบก่อนบ่แม่
ให้มันสุกก่อนแล้วลูก
อืม
ลูกมันสุกก่อน
ดอกอันนี้
เออลวกน้ำหลังตัวนั้นมันขม
อืม มันสิเห็นให้ผักปนนี้คมไปนำ
อืมลวกตัวนี้ก่อน
อืม
มามามา
นี่ก็สุกแล้ว ดอกมันก็ไม่
ดอกแคลูก
ลืมอีกละ ดอกแค่
ดอกหมากลิ้น หลอกดอกหมากลิ้นม้าบางคนก็เอิ้นหมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นม้า
อืม
หมากมันยาวๆเดี๋ยวลูก หมากยาวๆแปะๆเดี๋ยว
อืม อืม
แม่มักซื้อมากินให้ดิ
มักคือมักคือแดง มันคมๆคือกันด้วย
อืมแซ่บ
มัน แม่มักเอาไปจี่
อืม
อืม ผักที่แม่ลวกแล้วล่ะโอ้ย อืมสิเฮ็ดแจ่วบ่มัน
เออ
เฮ็ดแจ่ว
เจียวก่อน
แม่
ใส่ใกล้ๆจะงามลูก
อืม
ใส่ใกล้ๆมันจะงามอีกล่ะ อืม
ตอนนี้แม่เราก็สิมาตำ ตำแจ่ว
ตำเจียวเลยจ้า เดี๋ยวก่อน
อือ มักเล่นยังบ่สุก
อืมมาพี่
อืม ตำแล้วกัน <coughs> เฮ็ดแจ่วแจ่วหยังก็แม่
เดี๋ยวมากิน
แจ่วมักเล่น สำหรับคลิปนี้น้องนุ่นกับแม่อ้นก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง แม่อ้นแหน่เด้อ